คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยและโชคมังกรพยัคฆ์เจ้า Dragon Tiger เกมโปรดของหนูจ๋านะคะ หนูจ๋าลงคลิปนี้บ่อยมากเพราะว่าเกมนี้มันแตกบ่อยมาก แล้ววันนี้หนูจ๋ามีทุนมาที่ 2,000 บาทนะคะ แล้วเราจะ bet กันสูงๆแบบปังๆปัวๆไปเลยจ้า เรามาดูกันสิว่าวันนี้หนูจ๋าจะทำเจ้า Dragon Tiger แตกไปเท่าไหร่นะคะ ใครเล่นตามหนูจ๋าแล้วแตกอะมาคอมเมนต์กันบ้างนะ สูตรหนูจ๋าได้เปล่า ลองดูนะคะ เกมนี้นะคะ เคยบอกไว้แล้วว่าห้ามเล่นเกิน 7 นาทีหรือ 5 นาทีนะคะ ถ้ามันแตกแล้วก็พอแค่นั้นอย่าเล่นเกินกว่านั้น มันจะไม่แตกนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> นี่อะเป็นไงล่ะ คูณไปเลย 250 500 นี่ เรามาดูกันสิว่าเราจะจ่าหรือจะหมู่นะคะ กับ Dragon Tiger ของหนูจ๋าด้วย bet 50 บาท และกดกันแบบรัวๆ ตอนนี้ไปแล้ว 500 <laughs> และเกมค้างไปแล้วด้วยค่ะ กดรัวจนเกมค้างนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ต้องออกอะ ต้องออกจากเกมแล้วแบบเข้ามาใหม่ คือข้อเสียของเกมเนี้ยก็คือว่า ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่านะ เวลาที่แบบได้เล่นไปแล้วแบบกดเยอะเกินอะมัน กดถี่เกินอะ แต่มันแตกไงแล้วมันก็ค้างไม่เป็นไรเราออกไปใหม่แล้วเราก็เข้ามาใหม่ <laughs> เพราะว่าออกไปใหม่เข้ามาใหม่มันก็ยังแตกอยู่นะ คุณผู้ชมต้องดูให้จบคลิปนะคะอ่ะลด bet ลงมาแล้วนะคะที่40 บาทนะ เมื่อกี้50 บาท ลดลงมาแค่5 บาท อย่างละ5 บาท เดี๋ยวไปก่อนเนี่ยจะหมดแล้วจะหมดตัวแล้วเหลือ800เนี่ยเอ้ย แต่ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะท่านผู้ชมว่าหนูจ๋าจะ แตกไหมนะ กับ bet สูงสูง ปกติไม่ค่อยกล้า bet สูงอะ่ะ แต่แบบ วันนี้มีทุนเยอะไง โอ้โห600ไปเลยจ้า <laughs> รางวัลก้อนโตของหนูจ๋ามาแล้วนะคะ1ก้อน 1,200 บาทเป็นไงล่ะ <laughs> 2 นาทีเท่านั้นท่านผู้ชม ไปกันต่อ 2,400 แล้วนะคะ นี่ ไปกันต่อยังไปกันอยู่ แตกไหม ก็ยังแตกอยู่ มา ยัง3 นาทีอยู่นะ ยังได้อยู่ ยังไปกันได้อยู่ ยังได้อยู่ อ่ะ800แล้ว เราได้ทุนเราคืนมาแล้วนะคะท่านผู้ชม จากเมื่อกี้ลงไป800นะโอ้ได้กลับคืนมาแล้วนะตอนเนี้ย แล้วก็ไม่ยอมหยุดด้วย แล้วก็เบ็ดไปดิเบ็ดไปดิไปเข้าไหมเข้าไหม มา ได้มาอีก100ไป กำลังคิดว่าจะเพิ่มเบ็ดดีไหมหรือว่าจะลดเบ็ดดี มันกี่นาทีละ4 นะ 3 นาทีจะ4นาที ไปกันต่อไม่เพิ่ม ไปกันแบบเนิบๆนะคะ และตอนนี้ก็ ยังคงกำไรอยู่ที่300บาท มา ไหนมาไหมเข้าไหมไม่เข้าหลอกดาวอีกแล้ว หลอกดาวอีกแล้ว เท่าทุนแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย จะไปกันต่อดีหรือว่าจะพอแค่นี้เพราะว่ามัน4นาทีแล้วมันจะแตกไหมท่านผู้ชมว่า อ่ะไปกันต่อ ไปดิกดไปดิ คุณผู้ชมมันไม่ไปอ่ะเน็ตมันไม่ไป <laughs> กดเท่าไหร่มันก็ไม่ไปอ่ะ งงมาก อ่ะมาแล้ว กว่าเน็ตจะมาได้ ท่านผู้ชมก็รอไปสิ <laughs> โอ้เนี่ยกดไม่ไปอีกแล้วท่านผู้ชม มันเป็นอะไรของมันวันนี้ ยังกดไม่ไป หนูจากกดอยู่นะแต่มันไม่ไปอ่ะคุณผู้ชม นะยังได้อยู่ไป ยังเบ็ดอยู่ที่40 บาทอยู่นะคะ ดูให้จบนะดูให้จบคลิปนะ มันจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นท้ายคลิปตลอด ลดลงมาแล้วลดลงมาแล้วแล้วก็ยังเบ็ดอยู่ที่40 บาทดูนะคะ มา กดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกก็ไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวคลิกไม่ไปเนี่ยเมาส์ก็ไม่ไป <laughs> เมาส์ไม่เลื่อนไปไหนเลยนะผู้ชมดูเลยเมาส์ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ไม่อยากแบบเนี่ยอะได้แล้วอะ ได้ละเมาส์ไปละเพิ่ม bet กันเลยมา วัดกันไปเลย 5-6 นาทีละ หมดตัวก็หมดตัวนะ เราจะเป็นจุดจบไหมสายหมดตัว ได้แล้วไม่เลิก มา bet อยู่ที่50 บาทนะคะตอนนี้แล้วก็มันก็ไม่ค่อยแตกเลย เอ๊ยยังไงเอ๊ยยังไงเอ๊ะยังไงเอ๊ยยังไงมันจะหลอกดาวไหม ถ้าตัวนี้เข้านะ แตกกระจาย ปิดจ็อบไปเดินห้างเลยจ้าห้างเปิดแล้วไปทำหน้าทำสวยทำนมอะไรก็ว่ากันไป เอ้ย750คูณ2ไปเลยครับคลิปนี้พอแค่นี้ รางวัลก้อนโตก้อนที่2ของหนูจาก สุดท้ายจริงๆนะครับได้มาแล้วนะครับกำไร 1,000 บาทเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปต่อแล้วมัน7 นาทีแล้วเพราะว่าถ้าไปต่อมันจะเสียตังค์เด้อเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ